คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าค่ะเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพะเยานะคะที่มีพ่อเลี้ยงวัยห้าสิบเอ็ดปีระแวงลูกเลี้ยงว่าจะฮุบกิจการไร่กาแฟที่มีรายได้เดือนละ สองแสน เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เอาปืนลูกซองไปยิงใส่ลูกเลี้ยง เอ่อตัวลูกสะใภ้แล้วก็ตัวหลานสาววัยห้าขวบจนเสียชีวิตคาวงข้าวเลยนะคะหลังจากนั้นตัวเองก็ไปยิงตัวตาย
อืม
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะได้ทำพิธีฌาปนกิจศพเรียบร้อยแล้วแต่ว่าทางฝั่งของพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุเนี่ยเขาก็บอกว่าให้มองในมุมของพ่อเลี้ยงด้วยเขามีสาเหตุที่ทำลงไปแบบนี้นะคะ
ครับ
ไปดูพิธีศพกันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ ครอบครัวได้นำศพของนายพงเทพเรียวสกุลชาติอายุสามสิบหกปี นางสุภาพรแซ่จ่าวอายุสามสิบสี่ปีภรรยาและลูกสาววัยห้าขวบ ที่ถูกพ่อเลี้ยงเอาปืนลูกซองยิงเสียชีวิตเนี่ยนะคะนำมาประกอบพิธีฌาปนกิจตามประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์ ก็คือกลุ่มเย้าอะนะคะที่บริเวณป่าช้าของบ้านน้ำยวนพัฒนาหมู่สิบเก้าอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ญาติญาติทำพิธีเปลี่ยนชุดให้กับผู้เสียชีวิตแล้วก็ดูหน้าเป็นครั้งสุดท้ายคือทุกคนกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จริงๆไม่คาดคิดว่าจะมาเกิดเหตุสลดแบบนี้โดยเฉพาะเด็กอะค่ะเด็กผู้หญิงห้าขวบเท่านั้นเองต้องมาเสียชีวิตทั้งทั้งที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาด้วยต้องมาโดนยิงเสียชีวิตอะนะคะ
อย่าดื้ออย่าซน
ดมดมปิดไว้ก่อนขิมขิมปิดไว้ก่อน แค่เขาจะหนาว
ส่วนผู้ก่อเหตุนะคะที่ ยิงตัวตายหลังจากก่อเหตุก็คือนายยุทธนาเรียวสกุลชาติอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นพ่อเลี้ยงของนายพงเทพนะคะญาติญาติก็ทำพิธีฌาปนกิจไปก่อนหน้านี้สองชั่วโมง นี่นะคะคุณปิยชาติคงถิ่นทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปคุยกับนางเหมยเรียวสกุลชาติอายุห้าสิบปีเป็นภรรยาของนายยุทธนาผู้ก่อเหตุเป็นแม่ของนายพงเทพผู้เสียชีวิต
ครับ
ก็ให้ข้อมูลทีมข่าวของเราในลักษณะนี้นะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคืนวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม ทางตำรวจสภ.เชียงคำได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันตาย ที่บ้านในหมู่บ้านหนองห้าหมู่สิบหกตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา นี่นะคะ คือที่เกิดเหตุเนี่ยสามศพค่ะ นอนอยู่ในบ้านก็คือนายพงเทพอายุสามสิบเจ็ดนางสุภาพรภรรยาและลูกสาววัยห้าขวบยังมีขันโตกมีข้าวมีอะไรกระจัดกระจายอยู่ตรงนั้นนะคะ ศพของนายพงเทพเนี่ยค่ะ ถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองกระสุนเข้าแก้มซ้าย นางสุภาพรกับลูกสาว ถูกยิงกระสุนเข้าที่หน้าอกนะคะ ส่วนนางเหมย ที่เป็นแม่ของนายพงเทพเป็นภรรยาของคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ กับนายทรงพลกิจการานอายุสี่สิบปีที่เป็นเพื่อนบ้านก็คือเขาล้อมวงกินข้าวอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ได้รับบาดเจ็บแต่เขาหนีกันไปได้ทันช่วงจังหวะที่ผู้ก่อเหตุกำลังเปลี่ยนใส่กระสุนนะคะจังหวะนั้นแหละเขาหนีกันไปได้ ห่างออกไปสามร้อยเมตรไปเจอศพของนายยุทธนาคนก่อเหตุนะคะเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นไม้ใกล้ๆกับลานจอดเฮลิคอปเตอร์ของหมู่บ้านค่ะ
ครับ
นี่นะคะสภาพศพคือถูกยิงเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัด ก็มีอาวุธปืนนะคะที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็ใช้ยิงตัวตายเนี่ยนะเป็นปืนลูกซองยาวตกอยู่ด้วยหนึ่งกระบอกค่ะ
สำหรับนายยุทธนานะครับซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุแต่งงานอยู่กินกับนางเหมยภรรยาแล้วก็แม่ของ นายพงเทพเนี่ยแล้วก็มีลูกด้วยกันสองคนนะครับเป็นลูกชายหนึ่งคนกับลูกสาวหนึ่งคนนะครับ ส่วนนางเหมยก่อนจะแต่งงานใหม่กับนายยุทธนามีลูกติดมาสามคนนะครับคือนายพงเทพ ที่อายุสามสิบหกปีลูกเลี้ยงที่ถูกยิงเสียชีวิตแล้วก็มีลูกสาวอีกสองคนขณะที่นายพงเทพลูกเลี้ยงก็ไปแต่งงานกับนางสุภาพรซึ่งมีลูกติดมาหนึ่งคนเป็นเด็กชายอายุสิบสองปี แล้วนายพงเทพกับนางสุภาพรก็มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน คือเด็กหญิงกัลยาพรวัยห้าขวบที่ถูกยิงเสียชีวิตพร้อมๆกันไปด้วยนะฮะสามคนพ่อแม่ลูก ก่อนเกิดเหตุเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับนางเหมยภรรยาของผู้ก่อเหตุนั่งกินข้าวขันโตกอยู่กับนายพงเทพลูกชายนางสุภาพรลูกสะใภ้แล้วก็เด็กหญิงกัลยาพรวัยห้าขวบหลานสาว แล้วก็นายทรงพลเพื่อนบ้านโดยเปิดประตูหน้าบ้านทิ้งเอาไว้ จากนั้นนายยุทธนาผู้ก่อเหตุเดินมาตามนางเหมยภรรยาให้กลับบ้านที่อยู่ติดกันแต่นางเหมยไม่ยอมกลับอ้างว่าจะนอนที่บ้านลูกชาย ผู้ก่อเหตุก็เลยเดินกลับบ้านไปนะครับก่อนจะเดินมาตามนางเหมยอีกรอบนึง แต่นางเหมยก็ยังไม่ยอมกลับ นายพงเทพลูกเลี้ยงก็เลยพูดสวนขึ้นไปว่าให้แม่นอนที่นี่นี่แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอง ทำให้ทั้งคู่ก็เลยมีปากเสียงกันนะฮะระหว่างนายยุทธนากับนายพงเทพ แล้วเหตุไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อนายยุทธนากลับไปเอาปืนลูกซองที่บ้านแล้วเดินมายิงนายพงเทพที่เป็นลูกเลี้ยงกระสุนเนี่ยเข้าแก้มซ้ายล้มลงเสียชีวิต แล้วกระสุนปืนเนี่ยเป็นปืนลูกปลายนะครับก็ไปโดนแขนซ้ายของนายทรงพลที่เป็นเพื่อนบ้านบาดเจ็บด้วย ระหว่างที่ผู้ก่อเหตุกำลังบรรจุกระสุนปืนลูกซองใหม่เนี่ยนะ นางเหมยกับนายทรงพล ก็วิ่งหนีออกจากบ้าน นายยุทธนาก็เลยหันไปยิงนางสุภาพร ภรรยาของนายพงเทพ แล้วก็เด็กหญิงวัยห้าขวบลูกสาวของนายพงเทพจนเสียชีวิตไปด้วย หลังก่อเหตุนายยุทธนาถือปืนลูกซองวิ่งหนีไปทางลานจอดเฮลิคอปเตอร์ของหมู่บ้าน ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตร แล้วไปฆ่าตัวตายตรงนั้นนะครับ วางพานท้ายปืนลูกซองยันกับต้นไม้หันปลายกระบอกปืนเนี่ยจ่อหน้าอกตัวเองแล้วใช้ไม้งามเล็กๆกดตรงไกปืนเพื่อยิงตัวเองนะครับ นางเหมยภรรยาของนายยุทธนา แล้วก็แม่ของนายพงเทพเนี่ยบอกว่าหลังจากลูกชายพาครอบครัวมาทำธุรกิจไร่กาแฟด้วยกันเมื่อสองปีก่อน นายยุทธนาสามีใหม่กับนายพงเทพลูกชายก็มีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้ง ล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ถึงขั้นต้องไปไกล่เกลี่ยปัญหากันที่สถานีตำรวจนะครับที่สภ.เชียงคำ นายยุทธนาสามียังเคยขู่จะฆ่ายกครัวมาแล้วด้วย ซึ่งก็ไม่คิดว่าจะลงมือทำแบบนี้จริงๆ
ตอนที่เขาก่อเหตุอะเขาพูดอะไรไหมคะแม่
ไม่ได้พูดอะไร
ยิงเลย
จ้ะ
ตอนที่ยิงยิงกี่นัดคะทุกคนละนัดใช่ไหมคะ
จ้ะ
ตอนนั้นแม่นั่งอยู่ตรงไหนคะ
แม่ก็เนี่ยน่ะนั่ง
ก็นั่งด้วยกันนั่นแหละนั่งข้างๆทำไมเขาถึงไม่ทำแม่คะตอนนั้น
นั่งข้างๆนี่แหละ มีมีเสาบางมีเสาเสานั่ง
มีเสาบังไว้อยู่
จ่อแม่ก็นั่งข้างๆเสาแล้วก็เสาอยู่
คือเขาไม่เห็นแม่หรือยังไงคะ
น้าแม่ อาจารย์ไม่เห็นมีมีเสาบังไว้แล้วก็ได้ยินเสียงเป็นต้มอีกครั้งครั้ง
อืม
ที่สามนะ
อืม
แม่ก็ เห็นหลานเล่นอยู่ห้านเล่นอยู่ข้างๆแม่นี่เนี่ย
อืม เออเออเออ
หลานเดินเล่นอยู่ใช่ไหม จะหลานยังเล่นอยู่ แล้วก็เหลียวหน้ามาอย่างนี้แล้วก็เห็นหลานก็โกนอีก
คุยกับผมเขานี่คุยดีกันอยู่แต่ครับไอ้เขามีปัญหาในครอบครัวของเขา ผมก็ไม่รู้เรื่องครับ
แต่ก่อนหน้านี้เขาทะเลาะกันเราได้ยินไหม
ไม่ได้ยินครับ
เรื่องล้อมรั้วเรื่องอะไร
หนึ่งล้อมรั้วนี่ไม่รู้แกแกทำคิดยังไง ก็เห็นเห็นแกทำอย่างนั้นแหละ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้คุยคุยกับแกเท่าไหร่
แล้วใครเป็นคนไปตัดออก
โลดเหรอครับ โลด เอ้เห็น มันแกสั่งลูกเบาตอนตัวเล็กไปตัดตอนเช้า เปิดทางเข้าออกแกบอกอย่างนี้บอกให้ ไอ้ลูกบ่าวแก
พี่ชายของนางสุภาพร ภรรยานายพงเทพนะฮะ บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าก่อนหน้านี้น้องสาวกับสามีเคยไปอยู่กับพ่อแม่ที่จังหวัดน่าน เพื่อทำสวนกาแฟนะครับแต่ทะเลาะกับพ่อกับแม่ก็เลยขายไร่กาแฟแล้วไปขายน้ำเต้าหู้อยู่ที่กรุงเทพ จากนั้นก็ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านพ่อเลี้ยง แล้วพ่อเลี้ยงก็ขับรถกระบะของนายพงเทพเนี่ยไปพลิกคว่ำด้วยแต่ไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหาย มันก็เลยมีปัญหากันเรื่อยมานะครับแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องไร่กาแฟที่พ่อเลี้ยงให้นายพงเทพเอาไว้ด้วยนะฮะทั้งหมดเนี่ย สองพัน ต้นด้วยกัน
ไม่เล่าแต่ว่าเรื่องเขานี่ก็ถึง ผู้นำชุมชนถึงตำรวจอะไรเขาก็ คนก็รู้ทั่วกันหมดแล้ว
ก็คือเราไม่คิดว่ามันจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เคยเขาเคยเล่าให้ฟังไหมว่าขู่เอาชีวิต
อันนี้ไม่เล่าให้ฟังคือตอนก่อนมาเขามาเขามาก็คือพวกเขาก็ มีปัญหากับพ่อแม่ฝั่งโน้นเหมือนกันที่เขามาเขามีปัญหาอะไรเขาก็ไม่เล่าให้ฟังคนที่พาพวกเขามาก็พ่อเลี้ยงนี่แหละที่พามาย้ายมาอยู่คือปัญหาเขาก็คือมีมาสองปีแล้วคือจะขู่จะฆ่ากันพ่อเลี้ยงก็ขู่จะฆ่าเขาเขาก็ขู่จะฆ่าพ่อเลี้ยงคือไปไปมาอย่างนี้ประมาณสองปีเต็มแล้ว
คุณผู้ชมคะด้านน้องสาวของผู้ก่อเหตุค่ะนางพิกุลจิราบอกว่าไม่อยากให้สังคมมองว่าพี่ชายเขาเป็นพ่อเลี้ยงโหด แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากความกดดันและปัญหาในครอบครัวที่ผ่านมาพี่ชายไม่เคยได้ถือเงิน ไม่มีบัญชีเงินฝากทั้งทั้งที่ขายกาแฟได้ครั้งละหลายแสนบาท แต่กลับถูกลูกเลี้ยงและลูกสะใภ้อยากได้ส่วนแบ่งรายได้จากการขายกาแฟสองส่วนจากทั้งหมดสามส่วน
ครับ
เคยถูกลูกเลี้ยงขู่ฆ่าจนต้องไปแจ้งความเอาไว้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานเมื่อ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา
จะว่าไปแบบนี้ พี่ขอพูดตรงๆว่าเป็นลูกเลี้ยงโหดจะดีกว่าไหม ลูกเลี้ยงโหดทำร้ายร่างกายพ่อไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วตอนนี้ที่สำคัญพี่มีหลักฐาน นี่นะพี่มีหลักฐานใบแจ้งความของพี่ชายพี่ที่ไปเคยไปแจ้งความไว้ว่า ลูกชายขู่ จะฆ่า อืมจะฆ่า จะยิงจะฆ่าแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะโดนทำร้ายเมื่อไหร่เขาก็เลยไปแจ้งความไว้
ทีมข่าวได้ไปคุยกับนายเฉลิมพงษ์เยาวธานีเป็นหัวหน้าโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่คือเป็นคนที่เคยไปช่วยไกล่เกลี่ยประเด็นทะเลาะกันในครอบครัวนะคะก็บอกว่านายยุทธนามีปัญหาในครอบครัวก็เคยพยายามช่วยเหลือไกล่เกลี่ยมาโดยตลอดก่อนเกิดเหตุวันหนึ่งอะค่ะก็ให้เจ้าหน้าที่พาไปไกล่เกลี่ยกันที่สภ.เชียงคำวันเกิดเหตุครอบครัวจะพานายยุทธนาไปตรวจสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่ามาเกิดเหตุสลดขึ้นก่อนนะคะนายยุทธนาก็มาก่อเหตุซะก่อน พลตำรวจตรีธรรมศักดิ์ปิ่นทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาก็ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะคะก็บอกว่าสาเหตุเป็นปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและธุรกิจไร่กาแฟก็มอบหมายผู้กำกับสภ.เชียงคำเร่งรวบรวมพยานหลักฐานประกอบสำนวนคดีค่ะ
ครับ